เริ่มแรกก็แกะกล่องออกมาเลยค่ะ แกะอยู่นานมากแต่ว่าเร่งความเร็วก็เลยดูเร็ว ใช้เวลาแกะนานกว่าประกอบอีกค่ะ ตัดอยู่นานกว่าจะเปิดออกมาได้แบบนี้ค่ะ ก็จะมีแผ่นเก้าอี้สองอันทำอันแรกก่อนค่ะ ทำอันเล็กสุดก่อน ก็เอาน็อตใส่เข้าไปให้ตรงรูนะคะ อันต่อไปก็ทำเหมือนกันค่ะ ทำเสร็จแล้วต่อไปก็เอาเก้าอี้อีกอันนึงมาประกบกันค่ะ แล้วก็ขันน็อตเข้าไปให้ตรงกัน เวลาเอาน็อตเข้าไปต้องจับด้วยนะคะ ไม่งั้นมันจะเบี้ยว แล้วก็เมื่อกี้เอาหกเหลี่ยมมาขันให้มันแน่นค่ะ แต่ว่าไม่ต้องแน่นเกินไป ต่อไปก็เอาอันกลางค่ะ ทำเหมือนอันเมื่อกี้เลยนะคะ ภาพมันเร็วเกินไปอาจจะดูไม่ทันค่ะ ภาคไม่ทันด้วยค่ะ ก็เอาขันเข้าไปนะคะ แล้วก็เอาหกเหลี่ยมมาคัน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 เสร็จแล้วนะคะ คันทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ก็ต่อไปเอาเอ่มเอาอันที่ใหญ่สุดมาแล้วนะคะ มาเลยนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ แต่เหลืออีกอันหนึ่ง อันนี้ต้องดูใกล้มากค่ะ อืมใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็ใส่แผ่นรองเอ่อแผ่นรองเท้าเก้าอี้ <laughs> แผ่นรองเท้าเก้าอี้ เอาแล้วก็เอาค้อนมาทุบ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 นะคะ ทุบทุบให้มันแน่น ต่อไปก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เอาแผ่นเก้าอี้กลมๆมานะคะ มาเอ่มมาวางไว้ให้พอดีนะคะ ขั้นตอนหมุนหมุนอันนี้นะคะ ต้องใช้แรงเยอะอาจจะต้องให้ผู้ใหญ่ช่วย แต่ว่าถ้าเด็กแรงเยอะกว่าผู้ใหญ่ ก็ให้เด็กทำค่ะ หมุนหมุนหมุนไปให้ครบสี่อันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ได้ออกมาแบบนี้เลยค่ะ
Two, one.